ไลฟ์สด
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ได้ไหมเอ็ด หมอสวัสดีครับ
อ้าวดี
ผมรอไมค์แป๊บนึง
ครับ
ได้ป่ะลอง test เสียงดูหน่อย พร้อมยังครับ หมอพูดถึงอาการบาดเจ็บของอุ้มนิดนึงจะต้อง
ครับ
พักรักษาตัวอะไรยังไง
ก็เดี๋ยว ผมจะในนามของ ประธานฝ่ายแพทย์ของสมาคม กีฬาฟุตบอลด้วยนะครับแล้วก็คุณหมอพรเทพซึ่งเป็นหมอประจำทีมของเมืองทองก็ได้ ตรวจดูแล้วแล้วก็ได้เอ็กซเรย์แล้วเดี๋ยวอาจารย์หมอพรเทพคงจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าที่ ตอน บาดเจ็บเนี่ยแล้วจนกระทั่งมาถึงขณะนี้เนี่ยเราพบอะไรบ้างครับ
ก็ตอนแรกนะครับ ตอนที่โดนกระแทกไปอุ้มเนี่ย ลงน้ำหนักไม่ได้เลยนะฮะเราก็ต้อง save โดยการที่ไม่ไม่ให้เหยียบพื้นไม่ให้ลองอะไรทำอะไรทั้งสิ้นนะฮะก็อยู่ในบล็อกของการปกป้อง ขาไว้อย่างดีนะครับแล้วก็พอ ตื่นมาเมื่อเช้านี้อาการก็ดีขึ้นค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับเดินลงน้ำหนักได้นะครับ แล้วก็แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราก็ควรจะต้อง ต้องต้อง confirm นะฮะด้วยการ เอ็กซเรย์เช็คดูนะครับว่า กระดูกเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่านะครับเพราะลักษณะของการบาดเจ็บเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงก็เมื่อกี้เอ็กซเรย์ดูแล้วนะครับก็นับว่าเป็นโชคดีของทั้งเจ้าตัวเองและของของทีมชาติเราด้วยนะครับว่า กระดูกไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับจากการตรวจเนี่ยน่าจะเป็นจากกล้ามเนื้อที่โดนกระแทกเฉยๆนะครับก็คาดว่านะครับคาดว่า พักระยะสั้นๆนะครับ สองสาม วันเนี่ย อุ้มก็น่าจะกลับมาซ้อมกับทีมชาติได้นะครับนับว่าเป็นข่าวดีมากเลยครับ
ถามอุ้มนิดนึงฮะรู้สึกยังไงบ้างครับ กับอาการบาดเจ็บครั้งนี้แล้วคิดว่าจะกลับไปช่วยทีมชาติได้ทันไหมฮะ
ครับ ก็ ตอนแรกที่โดนมันมันมันเจ็บแล้วมันก็มีบวมมาอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามจะ พยายามจะลงไปเล่น เพราะตอนที่โดนตอนแรกนึกว่า นึกว่ามันหักไปแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่า พอกลับลงไปเล่นมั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 นตึงมันตึงแล้วมันเจ็บมันเหมือนมันบวมขึ้นมาเลยก็เลยต้อง ก็เลยต้องออกมาก่อนเลยแล้วก็พอมา ถึงโรงแรมก็ได้ได้ได้แบบดูแลตัวเองด้วยการแบบ แช่น้ำร้อนอะไรในอ่างอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบเช้ามามันก็ทำให้แบบอาการบวมมันลดลงไปอะไรเงี้ย เราก็ต้องมาเอ็กซเรย์ให้พี่หมอเอ็กซเรย์ดู ว่ามันเป็นอะไรกับกระดูกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ส่วนตัวยังยังหวังไหมครับว่าเกมกับซาอุนี้จะได้ลงสนามไหมฮะ
แน่นอนครับต้องลง
แนวเอ่อคุณหมอครับแนวทางรักษาจากนี้จะให้อุ้มเขาดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
คือ คือโดยที่อาจารย์พรเทพเมื่อกี้สรุปแล้วนะครับว่า ตำแหน่งที่เป็นเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นลักษณะเหมือนข้อเท้าแพลง
ไม่ได้เป็นลักษณะเหมือนข้อเท้าที่บิดพลิกกันนะครับ
นะ
เป็นลักษณะของการที่มี
ฟกช้ำ
เท้าแล้วก็โดน โดนกระแทกเข้าไปข้างๆ
กระแทก
โดยที่ไม่มีการพลิกของข้อเท้า นะครับ ไม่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 เหมือนฟิลิเป้คูตินโญ่
เพราะฉะนั้นการการบาดเจ็บก็ไม่รุนแรง มันก็เป็นเรื่องของการฟกช้ำเพราะแนวทางที่เมื่อกี้อาจารย์ว่าก็คือจะให้ในเรื่องของการประคบเย็น
อ่าเดี๋ยววันนี้จะประคบเย็น
ประมาณสัก สี่แปดชั่วโมงนะครับแล้วช่วงนี้ก็จะเป็นคำแนะนำที่จะให้กับ ทีมนักกายภาพบำบัดแล้วก็ว่าทำไงที่จะฟิตซ้อมได้โดยที่ว่ายังไม่ได้ลงไปเล่น ซ้อมเหมือนกับ คนที่ไม่บาดเจ็บเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็พยายามที่จะให้เขามีการฝึกซ้อมในส่วนอื่นๆไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ขามากนักในช่วงแรก
ครับ
อุ้มครับพี่โก้ได้โทรมาสอบถามอาการอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ครับก็โทรมาช่วงก่อนถึงโรงพยาบาลแล้ว
แล้ว อ่าได้คุยกับพี่โก้ว่าไงบ้างครับผมโอกาสที่จะลงสนามกับซาอุ
ครับก็ไม่ไม่ได้คุยอะไรมากครับแกก็บอกว่าพรุ่งนี้รถออกเก้าโมงไปเถอะ
ก็เพื่อให้ลองลองอุ้มลองเดินยืนดูสักนิดหนึ่งเพราะว่านั่ง
เออ
เพื่อให้คนสบายใจนะครับ
รถดูนั่งรถดูเหมือนกับอาการหนักมากเลย
เพื่อความสบายใจ
นะแต่ว่าเมื่อกี้เรายังไม่ได้เอ็กซเรย์ก็เลยต้องการที่จะไม่มั่นใจนะฮะ
ผมเลยยังไม่กล้า
ได้อยู่ลงน้ำหนักได้
ลองเดินนิดหนึ่งลองเดิน
จ็อกยังไหวใช่ไหม
ยังบวมอยู่
ยังบวมอยู่
เพราะเมื่อกี้เราเรายังไม่ได้เอ็กซเรย์ก็ยังให้เขานั่ง
พรุ่งนี้เดินทางไปพร้อมทีมที่กิเลนวาเล่
ครับผม
โอเคนะครับ
โอเคครับผม
ขอบคุณนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว